We can't get anything from it.
Nothing escapes that horizon.
There's Miller's planet.
Interstellar ที่เข้าฉายในปี 2014 ถือว่าเป็นผลงานการกำกับเรื่องที่ 9 ของสุดยอดผู้กำกับแห่งยุค อย่างคริสโตเฟอร์ โนแลน ที่ตัดสินใจเล่าเรื่องราวแนว hard sci-fi ที่จริงจัง และเต็มไปด้วยทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่อ้างอิงได้จริงๆ จากบรรดาผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาช่วยงานในส่วนของเบื้องหลังให้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่ลืมที่จะเล่าเรื่องราวตามสไตล์ถนัดของตัวเองลงไปในเรื่อง ทั้งการวางบทที่ซับซ้อนกินใจ แถมยังมีหลายๆฉากที่ทรงพลังตราตรึงใจผู้ชมได้แบบที่เขาเคยทำมันเสมอมา Interstellar จึงเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ hard sci-fi ที่ทรงคุณค่ามากๆแห่งยุคสมัย และจะถูกพูดถึงทุกครั้งเสมอเวลาที่ผู้ชม ต้องการจะหาภาพยนตร์ที่สามารถตอบโจทย์ความใคร่รู้ในเรื่องราวของอวกาศและวิทยาศาสตร์อันซับซ้อนได้ แถมยังมีความสนุกและซาบซึ้งอยู่ในเรื่องอีก ความซับซ้อนและเกร็ดน่าสนใจหลายๆอย่างในภาพยนตร์ มันจึงมีเยอะมากๆตามที่โนแลนบรรจงแฝงมันลงไปด้วยความตั้งใจ ฉะนั้นในวันนี้เราจึงอยากจะพาทุกคนมาดูว่าภายในภาพยนตร์ Interstellar มันจะมีข้อเท็จจริง หรือจุดสังเกตอะไรที่น่าสนใจ แล้วเราอาจจะพลาดไปในตอนที่ได้ชมมันกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลย ว่าคอนเทนต์นี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญในภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยดูและไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ หุ่นยนต์ทาสถูกควบคุมโดยคนจริงๆ แน่นอนว่าหนึ่งในตัวละครที่ขโมยซีนได้ดีมากที่สุดไม่แพ้บรรดามนุษย์จริงๆเลยในเรื่อง ก็คงจะเป็นหุ่นยนต์ทาสที่มีชื่อย่อมาจาก Technically Artificial Robotic System โดยดีไซน์ของมันแทบจะไม่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์ หรือบรรดาหุ่นยนต์ AI ที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆเลยแม้แต่นิด แม้ว่าลักษณะการตอบโต้หรือการตอบสนองต่างๆ จะถูกโปรแกรมออกมาให้สื่อสารกับมนุษย์ได้อย่างดีเยี่ยม ราวกับว่ามันถูกออกแบบมาสำหรับภารกิจสุดหินนี้โดยเฉพาะ ซึ่งสำหรับผู้กำกับอย่างคริสโตเฟอร์ โนแลนที่ไม่ค่อยจะนิยมใช้ CGI จริงๆ หากยังไม่ถึงคราวจำเป็น การสร้างหุ่นยนต์ Trust ขึ้นมาเองโดยทีมงาน ก็คงจะเป็นตัวเลือกที่เขาตัดสินใจจะใช้ในการถ่ายทำแน่นอน หลายๆ ฉากที่เราได้เห็นไปในภาพยนตร์ คือการถ่ายทำหุ่นยนต์ที่ถูกเชิดและควบคุมโดยนักแสดงอย่างบิล เออร์วินที่ถือโอกาสให้เสียงไปด้วยเลยในตัว ส่วนหุ่นที่ชื่อเคสจะให้เสียงโดยจอช จวตก่อนที่ทีมงานจะค่อยไปตัดภาพหน้าของนักแสดงคนนี้ออกไปในภายหลัง และเหลือแค่เสียงที่พากย์เอาไว้เท่านั้นแทน กฎของดร.คิปตอนอย่างที่รู้กันดีว่า Interstellar คือภาพยนตร์ที่ได้ดร.คิปตอนนักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีผู้ได้รับรางวัลโนเบลให้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้ในการตรวจเช็คความถูกต้องเชิงวิทยาศาสตร์ผ่านแง่มุมต่างๆ เขาจึงตั้งกฎเหล็กขึ้นมา2ข้อ อย่างข้อแรกก็คือห้ามมีสิ่งใดในภาพยนตร์ที่สามารถขัดแย้งกับกฎฟิสิกส์ที่ถูกพิสูจน์แล้วได้ ส่วนข้อที่2ก็คือการคาดเดาทั้งหลายจะต้องมาจากนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้มาจากผู้เขียนบท ซึ่งทางโนแลนเองก็ตอบรับตกลงกับกฎดังกล่าวหากมันไม่เข้าไปขัดกับกระบวนการสร้างภาพยนตร์เกินไป ซึ่งก็มีครั้งหนึ่งที่ทั้งสองต้องมาถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางของตัวละครที่เร็วกว่าแสง และก็กลายเป็นฝั่งโนแลนที่ยอมแพ้ไปและไม่เถียงต่อ แต่ถึงยังไงแม้ว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนลงความเห็นว่า Interstellar กำลังจะสร้างแบบแผนใหม่ให้กับวงการภาพยนตร์ไซไฟไปตลอดกาลรวมไปถึงมีความถูกต้องทางวิทยาศาสตร์ในหลายๆเรื่อง แต่ก็มีบางคนออกมาให้ความเห็นว่าวิทยาศาสตร์ในเรื่องนั้นก็มีบางส่วนที่ถือว่าเป็นความผิดพลาดและไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
Separation. Stage one.
แรงบันดาลใจจาก 2001 A Space Odyssey หนึ่งในแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้ Interstellar เกิดขึ้นมาได้ ก็คงจะหนีไม่พ้นภาพยนตร์เรื่อง 2001 A Space Odyssey ที่เข้าฉายในปี 1968 ซึ่งมันก็คือผลงานชั้นครูของผู้กำกับสแตนลีย์ คูบริก ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของการเดินทางในอวกาศเพื่อค้นหาอะไรบางอย่าง ประเด็นของปัญญาประดิษฐ์และสิ่งมีชีวิตที่มีภูมิมากกว่า 3 มิติขึ้นไป รวมไปถึงฉากคารวะเล็กๆน้อยๆอย่างการติดต่อทางไกลผ่านวิดีโอคอลจากโลกที่ใน 2001 A Space Odyssey เคยทำมาก่อนแล้วนานเกือบ 50 ปี แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือประเด็นเรื่องรูหนอนที่ตั้งอยู่ใกล้กับดาวเสาร์ใน Interstellar ก็มาจากแผนการดั้งเดิมของสแตนลีย์ คูบริกที่ต้องการจะสร้างหลุมดำเอาไว้ในภาพยนตร์เรื่อง 2001 A Space Odyssey ของตัวเองเหมือนกัน ซึ่งจะอยู่ในระยะทางระหว่างดาวเสาร์และดาวพฤหัส แต่ไอเดียดังกล่าวก็ถูกปัดตกไป เนื่องจากเทคโนโลยีในยุค 60 มันยังไม่ดีพอที่จะเนรมิตภาพอันอลังการของหลุมดำและวงแหวนของดาวเสาร์ออกมาได้
How do you mean?
Rumors about something being dug up.
แอน แฮทเวย์กับวินาทีเฉียดตาย เหตุการณ์ที่ผู้ชมสามารถจดจำได้ดีมากที่สุดเหตุการณ์หนึ่งในเรื่อง ก็คงจะเป็นเหตุการณ์บนดาวเคราะห์น้ำแข็ง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดสะเทือนใจและดราม่าปรากฏออกมาเต็มไปหมด แถมในชีวิตจริง ทีมงานก็ยังยกกองกันไปถ่ายถึงประเทศไอซ์แลนด์ แต่หนึ่งในเหตุการณ์ที่แอน แฮทเวย์เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดมาแล้วกับฉากฉากนี้ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เธอต้องแสดงในซีนที่เธอต้องตกลงไปในหลุมน้ำแข็งนั่นเอง เนื่องจากชุดของเธอดันติดขัดจนเปิดออกมา ส่งผลให้อุณหภูมิในร่างกายเกือบที่จะติดลบจนเธอหนาวสั่นไปหมด และเมื่อเธอบอกทางโนแลนไป ผู้กำกับคนนี้ก็ได้สั่งให้แอน แฮทเวย์ลุกออกมา และย้ายกองไปถ่ายฉากอื่นแทนทันทีเพื่อความปลอดภัยของนักแสดง โดยทางนักแสดงสาวก็ได้ออกมาเผยว่าในตอนนั้น เธอคิดว่าตัวเองน่าจะอยู่ห่างจากความตายเพียงแค่ 5 นาที ซึ่งก็ยังดีที่ทีมงานสามารถจับภาพที่ต้องการได้ทันในช่วงเวลานั้นพอดี ดนตรีประกอบของฮานซิมเมอร์ อีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆของคริสโตเฟอร์โนแลนทราบกันดีอยู่แล้ว ก็คงจะเป็นการทำงานร่วมกัน ระหว่างผู้กำกับชาวอังกฤษคนนี้กับนักประพันธ์เพลง อย่างฮานซิมเมอร์ ที่เคยทำงานกับโนแลนมาแล้วถึง 4 เรื่อง และ Interstellar ก็กำลังจะเป็นเรื่องที่ 5 ที่เขาจะเข้ามาประพันธ์เพลงให้ แต่ทางโนแลนก็ได้ให้โจทย์สุดหินมากับฮานซิมเมอร์จนได้ ว่าเขานั้นไม่ต้องการให้ดนตรีเกิดมาจากรูปแบบไอเดียเดิมๆแบบที่มีในผลงานทั้ง 4 เรื่องก่อนหน้านี้แล้วการคิดค้นทุกอย่างขึ้นมาใหม่ จึงเป็นสิ่งที่น่าจะ work ที่สุด ทางโนแลนจึงตัดสินใจ ที่จะเอากระดาษมาเขียนบรรยายอารมณ์กับความรู้สึกต่างๆของความเป็นพ่อของตัวละครคูเปอร์ในภาพยนตร์ออกมาให้กับฮันซิมเมอร์แทนที่จะให้บทภาพยนตร์กับนักประพันธ์คนนี้ไปอ่านแบบเรื่องก่อนๆนอกจากนี้เขายังย้ำว่าเวลานั้นคือส่วนประกอบสำคัญของภาพยนตร์และเขาก็อยากจะได้ดนตรีที่เหมาะสมกับเวลามากที่สุดฮันซิมเมอร์จึงเขียนเพลงส่วนใหญ่ของเขาด้วยจังหวะ1จังหวะต่อวินาทีหรือ60จังหวะต่อ1นาทีเพื่อสะท้อนการเดินทางของเวลาออกมาจนเราได้ฟังดนตรีประกอบสุดอลังการในเรื่องแบบที่ไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน
Find out, I tell her.
สตีเวน สปิลเบิร์กคือผู้กำกับคนแรกในโปรเจกต์ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าในตอนแรก Interstellar คือโปรเจกต์ที่อยู่ในมือของผู้กำกับฉายาพ่อมดแห่งฮอลลีวูดอย่างสตีเวน สปิลเบิร์กที่ต้องการจะใช้งบประมาณมหาศาลในการเนรมิตภาพยนตร์เพื่อคารวะผลงานระดับตำนานอย่าง 2001 A Space Odyssey ซึ่งไอเดียหลายๆอย่างก็ถูกประกอบร่างขึ้นมาจนถึงช่วงปี 2006 ผ่านการแก้ไขบทร่วมกันของสปิลเบิร์กและโจนาธานโนแลนแต่เมื่อโครงการไม่คืบหน้าสักทีแถมสปิลเบิร์กยังย้ายไปทำงานในโปรเจกต์อื่นคริสโตเฟอร์โนแลนจึงกลายเป็นคนที่เข้ามาทำงานร่วมกันกับน้องชายของเขาทันทีและใช้ไอเดียทั้งหมดที่ตัวเองเคยคิดมาเข้ามาปรับแก้โปรเจกต์จนเราได้เห็นภาพยนตร์ฉบับ final แบบในปัจจุบันแต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีข้อมูลไอเดียที่สปิลเบิร์กเคยออกแบบหรือคุยเอาไว้หลุดออกมาอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นการทำให้ตัวละครเมิร์ฟเป็นผู้ชายหุ่นทรัสที่จะมีรูปร่างเป็นมนุษย์มากกว่านี้การออกไปผจญภัยในอวกาศที่จะเน้นการใช้งานหุ่นยนต์มากกว่ามนุษย์รวมไปถึงการเจอกับนักบินอวกาศของจีนที่ดาวน้ำแข็ง ฉากเขียวไม่จำเป็น แน่นอนว่าภาพยนตร์ที่มีงบประมาณสูง มีฉากที่มี CGI และ Visual Effect เยอะมากๆ เบื้องหลังในการถ่ายทำส่วนใหญ่ที่เราจะได้เห็น ก็มักจะเป็นฉากเขียวรอบๆตัวนักแสดง แต่ทางโนแลนก็ได้คิดตระหนักออกมา ว่าเขาเองนั้นไม่ชอบที่จะมาเห็นนักแสดงเล่นกับฉากเขียวเยอะๆเลย เพราะมันอาจจะทำให้นักแสดงไม่สามารถสื่ออารมณ์ที่เขาต้องการได้มากพอ การถ่ายทำ Interstellar จึงใช้วิธีการเอาจอมาวางรอบๆฉากเพื่อฉายภาพของ Visual Effect ลงไปรอบๆตัวนักแสดงแทน อาทิในฉากที่นักแสดงมองออกไปนอกยาน พวกเขาก็จะได้พบกับภาพอวกาศจริงๆ ไม่ใช่จอสีเขียว เนื่องจากทีมงานเอาจอมาวางไว้รอบๆแล้ว หรือไม่ก็ฉากที่ตัวละครคูเปอร์หลุดเข้าไปในมิติอันซับซ้อนในช่วงท้ายเรื่อง ฉากพวกนั้นก็ถูกสร้างขึ้นมาจริงๆ เพื่อทำให้นักแสดงอย่างแมทธิว แมคคอนาเฮย์รู้สึกอินกับภาพยนตร์มากที่สุด แถมฉากดังกล่าวก็ยังอ้างอิงมาจากทฤษฎี L Space หรือ Library Space ตามที่อธิบายไว้ในหนังสือ This World ของ Terry Pratchett ว่าพื้นที่อันกว้างใหญ่ในอวกาศกับเวลาอันบิดเบี้ยวนั้น จะถูกค้นหาได้ในพื้นที่ที่คล้ายๆกับห้องสมุดอันซับซ้อน เรื่องของคริสโตเฟอร์โนแลนและแมทธิว แมคคอนาเฮในช่วงก่อนที่จะได้พบกันในกองถ่าย ทางฝั่งแมทธิว แมคคอนาเฮและคริสโตเฟอร์โนแลนก็ต่างคิดว่าตัวตนของอีกฝ่ายจะมีรูปแบบการทำงานในแบบที่ตัวเองคิดเอาไว้แน่นอนแมทธิว แมคคอนาเฮคิดว่าคริสโตเฟอร์โนแลนจะเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานชนิดที่ว่าทุกอย่างต้องออกมาเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วมากๆส่วนทางคริสโตเฟอร์โนแลนก็คิดว่าแมทธิว แมคคอนาเฮน่าจะเป็นคนที่ผ่อนคลายและใจเย็นกับการทำงานแต่เมื่อมาออกกองจริงๆแล้วทุกอย่างมันกลับตาลปัตรกันไปหมดแมทธิว แมคคอนาเฮกลายเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานแบบสุดๆส่วนทางโนแลนก็กลับเป็นผู้กำกับที่เปิดรับฟังข้อคิดเห็นของนักแสดงเยอะมากๆไม่ได้ตึงเครียดขนาดที่จะต้องเป๊ะทุกอย่างตามที่ใครๆคิดนี่จึงเป็นความเข้าใจผิดและคิดไปเองของทั้งสองฝั่งที่เพิ่งมาได้เห็นนิสัยกันของจริงในตอนถ่าย Contact วิธีการเดินทางในอวกาศของ Interstellar จะถูกอ้างอิงมาจากผลงานของนักฟิสิกส์อย่างดร.คิปตอนที่ถือโอกาสมาเป็นที่ปรึกษาพิเศษของโนแลนไปในตัว ซึ่งวิธีการเดินทางดังกล่าวก็เป็นพื้นฐานที่มาจากนวนิยายเรื่อง Contact ของนักเขียนคาร์ล เซแกนที่เคยถูกดัดแปลงไปเป็นภาพยนตร์เรื่อง Contact จากปี 1997 มาแล้ว โดยสิ่งที่บังเอิญมากๆ ก็คือแมทธิว แมคคอนาเฮดันเคยแสดงเป็นตัวเอกใน Contact ก่อนจะมารับบทใน Interstellar ต่อ เขาจึงกลายเป็นพระเอกในภาพยนตร์ไซไฟฟอร์มยักษ์ที่อยู่ในช่วงเวลา2ทศวรรษ แถมทั้งสองเรื่องก็ยังประสบความสำเร็จมากๆอีกด้วย
Announcement to get our attention.
The president's called an emergency meeting. You know those interlaced
ทุ่งนาและข้าวโพดในฉาก location ทุ่งกว้างที่มีข้าวโพดปลูกอยู่ ซึ่งกว้างไกลสุดลูกหูลูกตารอบๆบ้านของคูเปอร์ คริสโตเฟอร์โนแลนก็ได้ปฏิเสธที่จะใช้งบประมาณของ CGI ลงไปกับฉากนี้ เนื่องจากเขาเอะใจได้ว่าในภาพยนตร์เรื่อง Man of Steel จากปี 2013 ที่เขาเคยไปเป็นที่ปรึกษาพิเศษให้ มีการปลูกข้าวโพดจำนวนมากในไร่มาประกอบฉากจริงๆ เขาจึงตัดสินใจทุ่มงบกว่าแสนเหรียญปลูกข้าวโพด 500 กว่าเอเคอร์ในประเทศแคนาดาตามคำแนะนำของแซ็ก สไนเดอร์ที่เป็นผู้กำกับ Man of Steel เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับถ่ายจริงใน Interstellar ก่อนจะเอาผลผลิตไปขายในตอนที่ภาพยนตร์ถ่ายทำเสร็จแล้ว แถมยังได้กำไรกลับมาอีกเกือบเท่าตัว นี่จึงกลายเป็นการลงทุนที่ตอบสนองทั้งเรื่องงานศิลป์และสร้างผลกำไรไปในตัวได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทีมงานสร้างพายุขึ้นมาจริงๆสำหรับการถ่ายทำน่าสนใจมากๆว่าภัยพิบัติพายุทรายที่ปรากฏออกมาในเรื่องมันจะไม่ใช่แค่จินตนาการของคริสโตเฟอร์โนแลนหรือทีมงานที่คิดค้นขึ้นมาเองเพราะพายุทรายที่ทำให้คนแทบจะอาศัยอยู่ไม่ได้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงในอเมริกาอย่างภัยพิบัติ Dust Bowl ซึ่งหากลองไปหาภาพเหตุการณ์จริงๆมาดูก็จะพบว่าเหตุการณ์ในภาพยนตร์กับเรื่องจริงแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยแถมในฉากที่สนามเบสบอลทีมงานยังเนรมิตพายุทรายขึ้นมาจริงๆในเมืองเพื่อถ่ายทำแล้วค่อยไปเก็บกวาดเอาทีหลังอีกด้วย
Let's get out of here.
เดิมพันกับสตีเฟนฮอว์กิงเป็นเรื่องตลกเล็กๆที่น่าสนใจเหมือนกันว่าในช่วงการสร้างภาพยนตร์ตัวดร.คิปโตนจะเข้าไปวางเดิมพันพนันกับสตีเฟนฮอว์กิงนักฟิสิกส์ทฤษฎีจักรวาลที่เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งในโลกเกี่ยวกับประเด็นทฤษฎีฟิสิกส์ดาราศาสตร์ที่รองรับเนื้อหาของ Interstellar แถมดร.คิปโตนก็ยังสามารถเอาชนะได้อีกด้วยและด้วยเหตุผลนี้เองสตีเฟนฮอว์กิงจึงต้องทำตามเดิมพันด้วยการไปสมัครนิตยสารปลุกใจเสือป่าอย่างเพนท์เฮาส์เป็นเวลา1ปีเต็มๆแถมเรื่องราวดังกล่าวก็ยังไปปรากฏในภาพยนตร์ Theory of Everything จากปี 2014 ที่บอกเล่าชีวประวัติของสตีเฟนฮอว์กิงซึ่งฉายในปีเดียวกันกับ Interstellar พอดี
Both scientific and personal.
รูหนอนจาก Man of Steel ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยกับเรื่องราวของรูหนอนข้างดาวเสาร์ที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ เพราะจริงๆแล้วรูหนอนดังกล่าวมันคือรูหนอนเดียวกันกับอันที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์รีเมคของซูเปอร์แมนอย่าง Man of Steel จากปี 2013 ที่โนแลนเคยเข้าไปร่วมงานช่วยเหลือแซ็กสไนเดอร์มาก่อนที่ Interstellar จะเข้าฉาย1ปี ซึ่งรูหนอนดังกล่าวจะปรากฏออกมาในฉากที่คาเอลถูกยานพามายังโลกในตอนต้นเรื่อง Ken Burns The Dust Bowl จากปี 2012 นี่คือเรื่องราวที่ real มากๆเรื่องหนึ่งของ Interstellar ที่ทางโนแลนบรรจงใส่เข้าไปอย่างพอดีสุดๆ เพราะอย่างที่กล่าวไปว่าพายุทรายในเรื่องมันได้แรงบันดาลใจมาจากพายุทรายจริงๆ บทสัมภาษณ์ในรูปแบบสารคดีของผู้รอดชีวิตที่มีอายุสูงวัยซึ่งปรากฏออกมาในตอนต้นของภาพยนตร์และปรากฏออกมาอีกครั้งทางโทรทัศน์ที่ฉายในบ้านในช่วงท้ายของเรื่องมันมาจากสารคดีอย่าง Ken Burns The Dust Bowl จากปี 2012 ที่บอกเล่าเรื่องราวของภัยพิบัติพายุทรายในโลกของความเป็นจริง บรรดาคนที่ปรากฏออกมาจึงเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นจริงๆ ไม่ใช่นักแสดงที่ถูกคัดมาอยู่ในเรื่องแต่อย่างใด ความลับของแมตต์เดมอน แน่นอนว่าการปรากฏตัวของแมตต์เดมอนที่เข้ามารับบทเป็นด็อกเตอร์แมนในดาวเคราะห์น้ำแข็งอันหนาวเหน็บก็ค่อนข้างที่จะสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ชมมากอยู่แล้ว ซึ่งการที่เซอร์ไพรส์นี้ประสบความสำเร็จแบบสุดๆ ก็มาจากแผนการของทีมงานที่ไม่เคยโปรโมทหรือปล่อยข่าวว่าแมตต์เดมอนจะปรากฏออกมาในภาพยนตร์แม้แต่นิดยาวไปจนถึงรอบปฐมทัศน์ก่อนที่ภาพยนตร์จะเข้าฉายจริงเลยด้วยซ้ำแต่ที่หลายๆคนไม่คาดคิดก็คือในอีกหนึ่งปีถัดมาแมตต์เดมอนก็ดันได้ไปรับบทนำใน The Martian ที่เขาต้องแสดงเป็นนักบินอวกาศซึ่งถูกทิ้งอยู่บนดาวอังคารนานหลายปีแถมยังต้องหาทางเอาตัวรอดเหมือนกับตัวละครที่เขาแสดงใน Interstellar แทบจะเป๊ะ โดยอาจจะยังไม่ตาย มีผู้ชมหลายคนพยายามสันนิษฐานว่าจริงๆแล้วตัวละครโดยที่รับบทโดยเวสเบลเล่อาจจะยังไม่ตายบนดาวมิลเลอร์และอาจจะรอดจากคลื่นยักษ์สุดสะพรึงได้เพราะชุดของเขาก็ดูจะไม่บุบสลายอะไรแถมยังอาจจะแค่หมดสติลงไปเท่านั้นแต่เนื่องจากการที่เวลาของดาวมีความแตกต่างจากโลกมากๆขณะที่ว่าลงไปแค่1ชั่วโมงเมื่อเทียบกับเวลาบนโลกแล้วมันอาจจะนานไปมากกว่า 7-10 ปีหลายๆคนจึงลองคิดกันเล่นๆว่ามันอาจจะไม่คุ้มหากคูเปอร์จะออกจากสถานีลงไปช่วยเขาที่ดาวมิลเลอร์อีกรอบเนื่องจากมันอาจจะใช้เวลานานถึงประมาณ9ชั่วโมงแต่ถ้ากลับกันเป็นเวลาบนโลกมันก็คงจะผ่านไปมากเกินกว่า60ปีเข้าให้แล้วการทำภารกิจช่วยเหลือที่เสี่ยงขนาดนี้จึงไม่น่าจะใช่เรื่องที่คุ้มสักเท่าไหร่ ฟิล์ม IMAX อย่างที่รู้กันดีว่าคริสโตเฟอร์โนแลนเป็นคนที่คลั่งไคล้การถ่ายภาพยนตร์แบบ IMAX สุดๆ และถ้ายิ่งเป็นแบบฟิล์มแล้วด้วย เขาก็แทบจะยอมทุ่มทุน เหนื่อยมากกว่าเดิมเป็น 2 เท่าในกระบวนการถ่ายทำเลยด้วยซ้ำ เพราะฟิล์มสำหรับรุ่น IMAX ขนาด 70 มิลลิเมตรของ Interstellar มันมีน้ำหนักมากถึง 600 ปอนด์ขนาดที่ต้องใช้รถยกในการเคลื่อนย้ายไปถ่ายแต่ละที่ แต่ผู้กำกับคนนี้ก็ยอมเพื่อภาพที่ดีที่สุดที่กล้องจะสามารถถ่ายออกมาได้ ชุดนักบินอวกาศ ชุดนักบินอวกาศของนาซาที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์จะเป็นผลงานการออกแบบของแมรี่โซเฟรสที่ดีไซน์ทุกอย่างออกมาได้ล้ำพอประมาณในระดับที่ไม่เหนือจริงเกินไปสำหรับทำให้ชุดดูเป็นของที่ใช้งานได้จริงมากที่สุดแถมนักออกแบบคนนี้ยังอธิบายอีกว่าองค์ประกอบในชุดมีฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริงๆจนแทบจะไม่มีส่วนไหนที่ถูกคิดออกมาแบบผ่านๆลวกๆอย่างเช่นจุดกักเก็บออกซิเจนแบบพิเศษที่จะทำให้นักบินหายใจได้นานกว่าปกติระบบรักษาความเย็นเมื่อนักแสดงรู้สึกร้อนเกินไปซึ่งในส่วนนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เอื้อต่อการถ่ายทำโดยแต่ละชุดจะมีน้ำหนักราว 13-15 กิโลกรัมสำหรับนักแสดงแต่ละคนที่มีรูปร่างต่างกันไปอีกด้วย หุ่นยนต์เคปหุ่นยนต์อย่างเคปที่ปรากฏออกมาในดาวเคราะห์น้ำแข็งก็ยังถูกตั้งชื่อให้คล้ายกับดร.คีปโตนซึ่งเป็นที่ปรึกษาพิเศษของโนแลน ชั้นวางหนังสือเหลือเชื่อเหมือนกันว่าชั้นวางหนังสือของเมิร์ฟนอกจากจะเป็นจุดที่เอาไว้ใช้ถ่ายฉากสำคัญในเรื่องเยอะมากๆรายละเอียดอันเล็กน้อยแต่โคตรเจ๋งก็ยังถูกซ่อนลงไปอีกด้วยเพราะชื่อของตัวละครหลายๆคนจะไปปรากฏอยู่บนหนังสือในชั้นแต่อาจจะต้องเพ่งดูเป็นพิเศษหน่อยในการดูครั้งที่2เพราะมันยากจริงๆที่จะมีคนเห็นได้เลยในครั้งแรก ดาวมิลเลอร์และเพลงประกอบดาวมิลเลอร์ถือว่าเป็นหนึ่งในดวงดาวที่สร้างความตื่นตาให้กับผู้ชมเยอะมากๆในการปรากฏออกมาเป็น location แรกที่คูเปอร์ไปเยือนแถมยังมีเงื่อนไขเกี่ยวกับเวลามาทำให้ผู้ชมนั่งเก้าอี้ไม่ติดอีกแล้วเรื่องที่น่าสนใจก็คือซาวด์แทร็กที่ถูกใช้ในดาวนี้จะเป็นเสียงนาฬิกาที่ถูกแทนค่าว่าเสียงติ๊กหนึ่งครั้งจะเท่ากับเวลา1วันบนโลกนั่นหมายความว่าเวลา1ชั่วโมงบนดาวก็จะเท่ากับเวลาประมาณ 7-10 ปีบนโลก หลุมดำ หลุมดำที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่อลังการงานสร้าง แถมยังน่าสะพรึงกลัวจากขนาดที่มหึมาของมันไปในเวลาเดียวกัน แต่ความลำบากในการสร้างนั้น สุดท้ายมันก็ไปตกอยู่กับทีมงานเบื้องหลังจนได้ เพราะพวกเขาต้อง render ภาพและแสงแบบคำนวณค่าใหม่ทั้งหมดเป็นเวลานานมากๆ เพื่อให้ตรงกับหลักการ gravitational lens ของนักวิทยาศาสตร์อย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ทีมงานจึงต้องใช้คอมพิวเตอร์ render ระยะเวลาของหลุมดำ1วินาที โดยใช้เวลา render ประมาณ 100 วัน ข้อมูลทั้งหมดในการทำฉากนี้ขึ้นมา จึงมีมากถึง 800 เทราไบต์ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่เยอะมากๆ ในกระบวนการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง รูปร่างของ Space Station การที่เวลาถือว่าเป็นหัวใจหลักของภาพยนตร์ ก็ทำให้องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างในเรื่อง สอดคล้องไปกับบรรดานาฬิกา หรือไม่ก็มีดนตรีประกอบฉากที่เกี่ยวข้องกับเวลาที่เดินอยู่ นอกจากนั้นทางโนแลนก็ได้ออกแบบให้ Space Station ซึ่งเป็นจุดที่ยานของตัวละครจะต้องเข้าไปเทียบท่าเพื่อเข้าไปในศูนย์บัญชาการหลัก มีรูปร่างคล้ายกับนาฬิกาอีกด้วย เพื่อบ่งบอกว่าแม้แต่ Space Station ที่เป็นหัวใจหลักของภารกิจก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับเวลา
Port, 500 meters.
ฉากร้องไห้ในตำนาน ฉากที่ต้องจริงจังที่สุดของนักแสดงอย่างแมทธิว แมคคอนาเฮในเรื่องนี้ บางทีอาจจะไม่ใช่ฉากผาดโผนหรือฉากที่ต้องใช้ความสามารถในการจดจำ แต่มันกลับเป็นฉากที่ตัวละครคูเปอร์ ต้องมองวิดีโอที่ลูกๆของเขาส่งมาจากโลกแล้วร้องไห้ต่างหากซึ่งนักแสดงอย่างแมทธิว แมคคอนาเฮก็ได้ตัดสินใจทำอารมณ์มาเป็นอย่างดี และไม่ดู footage ของนักแสดงคนอื่น อย่างเคซี่ เอฟเฟกหรือเจสสิก้า เชสแทนเลย เพราะเขาเลือกจะไปดูมันจริงๆในตอนถ่าย เพื่อจะได้ไต่อารมณ์ความเศร้าไปได้เรื่อยๆ จนร้องไห้ออกมา นั่นจึงเป็นการถ่าย take แรกและ take เดียวที่ถูกเอามาใช้ในภาพยนตร์ทันที
Same age. And today I'm the age you were when you left.
มีนักบินอวกาศจริงๆในกองถ่าย แน่นอนว่าการถ่ายทำภาพยนตร์ที่มีการผจญภัยในอวกาศ จะมีแค่ดร.คิปตอนเข้ามาเป็นผู้ช่วยในการให้คำปรึกษาในการถ่ายทำ มันก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการเห็นภาพรวมทั้งหมด ทางโนแลนจึงไปเชิญนักบินอวกาศในชีวิตจริง อย่างมาชาไอเวนส์ซึ่งเป็นนักบินอวกาศหญิงชาวอเมริกันที่เกษียณอายุแล้ว และมีประสบการณ์ในภารกิจกระสวยอวกาศ 5 ครั้งมาอยู่ในกองถ่ายด้วย เพื่อที่จะได้ให้คำแนะนำและออกความเห็นต่างๆ ในการปฏิบัติตัวของนักแสดงได้อย่างถูกต้อง
We're going to be spending a lot of time together.
We should learn to talk.
Emma, not to.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับสิ่งที่คุณอาจจะพลาดไปในตอนที่ได้ชม Interstellar กับข้อเท็จจริง และหลาย ๆ สิ่งที่คุณอาจจะพลาดไปในตอนที่ได้รับชม Interstellar ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผลงานทุก ๆ เรื่องของคริสโตเฟอร์โนแลนคำว่าปล่อยผ่านไปแบบง่ายๆ ทั้งๆที่งานยังไม่ดีพอ มันก็คงจะไม่มีอยู่จริงๆแน่ๆ เราผู้กำกับคนนี้คือคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อยลงไปในงานของตัวเองแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าเทหมดหน้าตักได้เขาก็จะทำ Interstellar จึงกลายเป็นภาพยนตร์ไซไฟแห่งยุคที่ประสบความสำเร็จในแง่ของคำวิจารณ์และเสียงตอบรับจากผู้ชม ได้รับการยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่นชมในความเข้มข้นและความกล้าหาญของมัน จนยากจะมีผลงานเรื่องไหนมาโค่นสิ่งที่มันทำลงไปได้เลย และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจใน Interstellar นอกเหนือจากที่พวกเรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ